ตอนนี้ถ้าเธอเป็นกลุ่มเปราะบาง เธอถือบัตรคนจน แต่เธอมีบัญชีแล้วไอ้บัตรประชาชนของเธอยังไม่ได้ผูกกับบัญชีไหนเธอไปผูกซะ สิ่งนั้นเรียกว่าพร้อมเพย์ ง่ายๆก็คือว่าเธอไปติดต่อนะ สาขาที่เธอเปิดบัญชีไว้อยู่แล้ว แล้วเธอก็ไปบอกเขาบอกว่า ผูกบัญชีเนี้ยกับบัตรประชาชนพร้อมเพย์ค่ะ พร้อมเพย์มันผูกได้สองแบบ ผูกทั้งเบอร์โทรศัพท์กับบัตรประชาชน ต้องผูกบัตรประชาชนเป็นหลัก แล้วผูกบัตรผูกพ่วงโทรศัพท์ไปด้วยเลยเธอทีเดียว จะได้ไม่ต้องลำใหญ่ ผูกไปเลยทั้งสองอย่าง สำคัญมากๆคือบัญชีของเธอต้องผูกกับพร้อมเพย์ที่เป็นเลขบัตรประชาชน ไม่งั้นเงินที่เขาโอนมาหมื่นหนึ่งจะส่งคืนรัฐ สอง ทำได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ไปกดกดเสียบบัตร เอ ที เอ็ม ไปแล้วก็คืนได้ หรือไม่ก็กดกดเขามีแบบผูกบัญชีพร้อมเพย์เธอกดแล้วเธอก็ทำตามเขา ข้อที่สาม Mobile Banking โหลดแอปมือถือมามันเขียนเลยผูกพร้อมเพย์ ก็จากการกดไป กดให้เสร็จก่อนวันที่ยี่สิบห้า เพราะยี่สิบห้าเขาโอนเงิน คนเป็นล้านๆเลยยังไม่ได้ทำที่ได้เงินเนี่ยล็อตแรกเนี่ย นะ เข้าใจไหม ไม่งั้นเงินมันจะส่งคืนกลับคลัง เอามาก่อน ถ้าใครไม่อยากใช้ไม่อยากอะไร โอนมานี่ เข้าใจไหมมันเป็นเงินสด เข้าใจไหมคะ อืม